สวัสดีจ้า พักเที่ยงแล้วเพิ่นกินข้าวกัน เลขาบ่หิวข้าว เลขากินขนม คราวเดียวพักเที่ยงแล้วค่ะ เวลาเฮ็ดงานเวลามันผ่านไปไวเนาะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่าฮักทั้งหลาย กินน้ำกัน นอนคุยแล้วบัดเนี่ย คือสำบายแท้บัดสิว่าเนาะ อ้าว งานสบายสบายเนาะ เจ้านายใจดี เจ้านายใจดีอยู่บ่ ข้าเจ้าเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม รถตากแดดเดี๋ยวสิเลื่อนรถกัน FC บ่มีร่มบ่มีหลังคาเนาะ สถานที่ราชการส่วนมากบ่มีหลังคาดอก ก็สิร่มแต่ตอนเช้า พอบ่ายมาแดดเราก็ร่มไปจอดนอกรั้วก็ได้ พู้นน่ะดอกไม้ก็เหี่ยวเบิดแล้วบัดนี้ หานอนเล่นนอนหัวสบายสบาย <chuckles> อ้าว หามเลยปัจจุบันเนาะ ชีวิตดีดี <chuckles> แม่นมันซ้ำมาแจ๊ะปัจจุบันอีกเนาะ FC ขาคนเราใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขให้ได้ ไม่ต้องไปคิดอยากจะรวยอะไรมากมายค่ะ มีความสุขไปวันๆก็พอแล้ว เชื่อฉันนี่ บ่ต้องไปหวังอิหยังหลาย เอาแค่เราบ่เจ็บบ่ป่วย มีกัลยาณมิตรดีๆเนาะ ไปไสไผก็ฮัก ตื่นขึ้นมาก็บ่ต้องไปอิจฉาผู้ใด บ่ต้องไปนั่งคิดว่า อีนั่นจะสวยกว่า อีนั่นจะดีกว่ากู จะอาฆาตมัน แล้วอย่าไปหาเฮ็ด บ่ค่ะ เราอยู่แบบพอเพียงเรานี่สิ่งดีๆสิเข้ามาเอง เชื่อฉัน มีความสุขไปแต่ละมื้อบ่ต้องไปนั่งทนทุกข์ทรมานบ่ต้องไปนั่งอวดรวยใส่ไผดอก คนเรานะคะ เขาบอกว่าถ้ามีความสุขแล้วจะไม่ไปนั่ง ไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ ไปเอาคลิปเขามาเปิด ไปหาเรื่องหาราวเขา มีแต่คนที่มีปมในหัวใจอะ ที่คอยจะดูชีวิตคนอื่น ไปส่องชีวิตคนอื่น แต่ลืมดูชีวิตตัวเอง คนในบ้านตัวเองว่ามีความสุขหรือยัง ถ้ามีความสุขดีเขาจะไม่มีเวลาไปสนใจชีวิตคนอื่น จำไว้เลยนะคะ อย่าไปให้ค่าพวกที่แบบว่าจะอะไรเราอะ ใช้กฎหมายอย่างเดียว เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เนาะ ประสบการณ์ไม่มีเนาะ เราก็เสียเวลา แต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยอะเอาเวลาไปทำงาน เอาเวลาไปนู่นทำประโยชน์ทำนู่นทำนี่ ใช้ชีวิตให้มีความสุข เนี่ยคนเขาก็มานั่งอ่านหนังสงหนังสือมานั่งพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ราชการเจอหน้ากันก็ยิ้มทักทาย ไม่เหมือนโลก social บางกลุ่มบางก้อนน่ะหาแต่เรื่องคน เข้ามาก็ไปหารู้ว่าใครเขาดีกันก็ต้องการจ้องทำลายเขากลั่นแกล้งเขา ดึงเขาไปเป็นพรรคพวกของตัวเองเพื่อจะดูดเงินเขาหลอกขายของเขา มีอยู่กลุ่มเดียวจริงๆเล็กๆกลุ่มเล็กๆกับกลุ่มใหญ่ๆอะเขาก็จะมีไปตอนนี้เนาะไปให้กำลังใจ ทหารไทยที่เนาะต่อสู้กับไอ้พวก ขแมร์เนาะก็คือเห็นไหมคะยอดวิวเขาเป็นแสนเป็นล้านเขาไม่นั่นไอ้บางคนมาหากินกับคดีเล็กน้อยไประรานเขาไปเอาคลิปเขามานู่นนี่นั่นไม่มีปัญญาทำมาหากินอย่างอื่นอย่างดิฉันน่ะเป็นผู้หญิงนะคะ งานก่อซ่งก่อสร้างอะฉันก็มาเป็นเลขาได้ มาช่วยเจ้านายดูแลอาหารดูแลเอกสารดูแลนู่นนี่ช่วยเขาเล็กๆน้อยๆ เรียนรู้ประสบการณ์ไปไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญาทำมาหากินไปใส่ร้ายใส่ความคนนู้นคนนี้ไปตบทรัพย์คนนู้นคนนี้สุดท้ายพวกนั้นจะต้องชดใช้กรรมนะคะ FC อีหลี แม่นว่าไผไปถ่ายเฮ็ดหยังทำหยังก็ไปกลั่นแกล้งเขาบัดเจ้าของน่ะไส้ย่างก็ขายไม่ออกทำงานหามรุ่งหามค่ำตอนนี้ แต่เมื่อก่อนคุยโอ้อวดกินหรูอยู่ดีโอ้จะต้องใช้ของแบรนด์เนมเงินทองเยอะตอนนี้เป็นไงคะทำเท่าไรก็ไม่เหลือมีแต่หนี้ จักสิผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนค่าเช่าค่านั้นโอ๊ยไปด่าถ่มถุยคนนู้นแต่ตัวเองเจ้าของค่าเช่าค่านู่นค่านี่หาเงินให้ผู้ลางคนที่เขาฉลาด ไล่ฟ้องกลั่นแกล้งเขาสุดท้ายเป็นจั่งใดคะ อยากขายมากแม่แม่จ๋าช่วยด้วยนี่อย่างเงี้ยสวยๆ นายสั่งหยังมาก็อ้าวกินข้าวเที่ยงไปเขากินข้าวเที่ยงบ่กินบ่เลขาบ่ค่ะหนูบ่หิว หนูไม่อยากกินข้าวหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวเออเอาก็เดี๋ยวก็ไปกินไปกินก๋วยเตี๋ยวไสก็ใกล้ๆนี่แหล้วขับรถไปกิน เขากินกันเข้ากันเขาเฮ็ดนั่นก็ปล่อยเขา พักผ่อนเมื่อยก็นอนเฮ็ดหยังก็นั่ง เออเดี๋ยวก็ท่าถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปเก็บอันให้เฮียแหน่เออไปซื้อซั้นซื้อนี่ลงนั่นลงนี่ งานก็บ่ยากก็จั่งซี้สำบายเจ้านายใจดี เจ้านายใจดีอยู่บ่ เดี๋ยวเจ้านายก็พาเที่ยวนำเจ้านายบอกว่าเออ คันว่างก็สิพาเที่ยวดอก อยากกินหยังก็บอกไปเฮ็ดกินนำกันล่ะล่ะ คันอะไรกินบ่เป็นก็บ่เป็นหยังฝึกกินเอานุ้ยมีแต่ผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเมียลูกน้องก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆอีหลี ดิฉันเนี่ยนอนกินปึงลึงปึงลึงปลังอยู่เนี่ย ก็ย้านอ้วนอยู่ก็บอกอย่าให้หนูกินหลายหนูสิอ้วนโอ๊ยบ่อ้วนหรอกกำลังงามเพิ่นว่า เจ้านายใจดีเนาะลูกน้องอ้วนเพิ่นก็บ่ว่าเดะบ่อ้วนดอก สีสันสีสันเพิ่นว่า ดอกหญ้าในป่าปูนเนาะ ก็สวย กินหยัง อันนี้ก็มีมาส่งเดะ แพนด้าก็มีมาส่ง แต่ว่าอั่นเมืองมุกดาหารมันบ่ไกลเนาะอยากกินหยังก็ไปเดี๋ยวก็สิไปย่างเลาะและๆโรบินสันอิหยังก็ย่างไปเอาว่ามักแอร์มักร่มก็ไปเนาะเพิ่นบ่ได้เอามาเฮาเพิ่นบ่ได้เอาเรามาจับใส่แดดใส่หยังเดะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด เบิ่งเอาเอออันไหนเฮ็ดบ่ไหวก็บ่เป็นหยังดอกนั่งให้กำลังใจนี่ล่ะร้องเพลงให้ฟังแหน่ ก็ดีแล้วดอกหญ้าในป่าปูน อื้อฮือ มื้อแลงว่างบ่พู้นเขากินข้าวกันอยู่มุมพู้นบ่ไปกวนเขาดอกเขาก็คุยกันพักเมื่อยเนาะ โอ้ยอมรับอะซุมน้องๆซุมนี้โอ้เก่งอีหลี เฮ็ดงานตากแดดได้บ่เมื่อยบ่เซาเนาะ ของเรานี่ย่างออกไป5 นาทีโอ๊ยบ่ไหวแล้วค่ะเฮียหนูย้านแหล่ โอ๊ยเฮียหนูย้านดำโอ๊ยเฮียหนูย้านแหล่โอ๊ยคุณนายเนาะ เอ้ยก็แซวกันไปแซวกันมาก็ม่วนเนาะ มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนานต้องเฮ็ดมิวสิกนำอ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ช่วยสบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนหล่อ อยู่กันแบบครอบครัว เฮียใจดีเฮียเพิ่นเลี้ยงเบิดเลย คนต่างจังหวัด พ้อกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความรักความหวังเริ่มหล่อ ใช้โทรศัพท์ ดูแลใจอันนี้สมมุติว่าเป็นไมค์ลอยเด้อกันให้เพียงพอ ขอเพียงว่าครั้งก็พอ อ้ายขอพ้อหน้าทุกวัน มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนานนั่นเห็นบ่ ตอนบ่ายคือสิง่วงนอนอยู่ดอก คันบ่หลับก็สิไปย่างโรบินสันน่ะไปซื้อของ ซื้อของให้เถ้าแก่ หาขาดเหลืออิหยังเนาะมันก็มีแต่ซื้อจุกจิกจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เพราะยามมื้อแลงเดี๋ยวเขาก็เก็บกระเบื้องกระแบ้งที่มัน ม้างลงมาแล้วก็2-3มื้อแล้วก็สิปูทับใส่ใหม่ว่าซั้นแล้วก็เฮ็ดทางใน เฮ็ดภายในภายนอก บ่โดนดอกเนาะประมาณเดือนหนึ่งก็แล้วแล้ว แล้วก็ไปงานอื่นต่อ ดิฉันก็สิได้ไปนำเขาล่ะเขาไปอำเภอใดจังหวัดใดหม้องใดก็สิได้ไปถ่ายทำนำเขานั่นล่ะ แล้วก็ขายของนำเด้อค่ะบ่แม่นว่าไปอย่างเดียวขายของนำค่ะอยากได้หยังอยากกินหยังเดี๋ยวก็สิไปถ่ายมุกดาหารนำเด้อไอ้สะพานหยังอะตรง เขากำลังเฮ็ดกันเนาะตลาดอินโดจีนผ้าห่มก็มีนะคะผ้าห่ม5ฟุตอะ140 บาทขาดตัว ส่งฟรี 6 ฟุตหนานุ่ม 190 บาทบ่กำไรหลายดอกค่ะเพราะว่า บ่ได้หาเงินไปจ้างผู้นั้นผู้นี้ฟ้องร้องกันบ่ค่ะก็เลยบ่ต้องเอากำไรหลายหรอกพอประมาณแล้วก็มาเป็นเลขาเพิ่นพอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว ทำไปเถอะค่ะความดีเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตา มีกัลยาณมิตรที่เห็นกันตัวตนไม่ต้องไปอุปโลกน์ไปโอ๊ยฉันเป็นเมียเซาเด้อฉันรวยฉันเก่งฉันยังบ่เอาดอกค่ะจั่งซั้นเขาบ่คบนี่ซุมนี้เขาบอกว่าให้บ่เอาบ่เอา คบก็คบคนทำมาหากินเห็นหน้าเห็นตากันไอ้สิมาใส่ร้ายใส่ความกันบ่ฟังดอกโทรมาก็สิเมมเบอร์ไว้ผู้หลายทนายดำเนินการไอ้สิไปหากลั่นแกล้งกันจั่งซั้นบ่เอาบ่เอาบ่เอาบ่สบายใจได้เลย สบายใจได้เลยบ่มีแล้วไผสิมารังแกเจ้าคือเก่าบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว แม่นบ่คะ FC ไปเบิ่งก่อนเด้อ อ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน <coughs> ช่วยสบตาเป็นรางวัล ก็ขึ้นสวรรค์แล้ว ที่คนรอ คนตจว พอกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ฉันก็ แต่งตัวมิดชิดเนาะ ความรักความหวังเริ่มต่อ สีโทรศัพท์ ดูแลใจคงไม่มีพอ เพียงบางครั้งก็พอ ได้วะ มีแต่คนส่งข้อความมาหาฉันเนาะ สั่งซื้อของบ่ล่ะส่งมาสั่งหยังแหน่ สั่งมาได้นะคะ FC 0988263054 รอรับออเดอร์กันอยู่นะคะ อากาศเป็นตานอนตานอน FC ใต้ร่มไม้ พอกินอิ่มแล้วก็อยากนอนเนาะ อยู่กับธรรมชาติ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าเบิ่งเด้อคันมันบ่ค่ำก่อนสิถ่ายปลา สระปลาให้เบิ่ง เขาสิมีแรงหาปลากันบ่บ่รู้ดอก อีฉันก็ย้านเฮ็ดบ่ไหวกันอีฉันลางเทื่ออีฉันก็อยากนอนเนาะ แม่นบ่จ้า เนาะคนมีการศึกษาเขานั่งกันสงบเสงี่ยมเด้อค่ะเขานั่งคุยงานของเขาเงียบๆบ่คือโสโกเวกโวกเวกพูดคำด่าคำไอ้พวกสถุนใน social บางตัวนะไม่ไหวอย่างนั้นไม่รู้เราไปตกระกำลำบากอย่างนั้นได้ไง แต่จั่งว่าล่ะเนาะมันก็มีจังหวะชีวิตเนาะ FC เนาะ คนทำงานแห่งข้าราชการเนี่ยเขาเว้ากันดีดีเว้าม่วนๆสวัสดีค่ะสวัสดีครับอิหยังเนาะ มีหยังก็เว้ากันดีๆบ่มีหรอกใส่ความอิจฉาริษยาหรือว่าไปหลอกล่ออยากขายของขี้ตั๋วขี้หยังบ่เอาเด้อค่ะเขาบ่เอาเลย มันจั่งไปซุกอยู่ในหลืบในอั่น social เนาะแต่ว่าทนายบอกว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจัดการไป เก็บหลักฐานเองสิเก็บเองเขามีอั่นคนเก็บให้อยู่ อั่นหมาเห่าอยู่บ่ต้องไปเห่าตอบ หันปล่อยให้หมามันเห่าข้างทางไปพู้นนะเนาะ FC เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ อยู่ตามประสาเนาะเฮ็ดงานถึงเวลากินข้าวเขาก็คุยกันม่วนม่วนเนาะหนูกินอิ่ม กินโลดค่ะหนูอิ่ม บ่ยากดอก หนูหิวหนูก็หากินของหนูบ่ยากบ่ยากนำไผดอก บ่กินเป็นเวลาเวเลอกับไผดอก คนง่ายง่ายค่ะ FC กินง่ายอยู่ง่ายอันไหนกินบ่เป็นก็บอกเขาตรงตรงว่ากินบ่เป็นดอก ร้อนก็หลบเข้ามาหลืบในรูนี่ล่ะ ซุมเขาไปอั่นเฮ็ดงานเก่งเขานั่นเขาก็เฮ็ดเขาบ่ว่าหยังเราดอกค่ะ เพราะเรามาฝึกงานเราบ่แม่นแบบว่า สิมาอั่นเฮ็ดงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ค่ะเรามาฝึกงานเรามา หาหมู่หาพวกกัลยาณมิตรเนาะ FC เนาะ คือไปอยู่ที่ไหนอย่างน้อยเรามีกัลยาณมิตรมีพรรคมีพวกเพื่อนฝูงค้าขายข้าราชการนี้เราก็ กลับไปอยู่ในเหมือนแบบชีวิตที่เราผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะอยู่ในแห่งความเป็นจริง ไม่เอามิจฉาชีพหลอกลวงกันไม่มีเห็นหน้าค่าตากันมีอะไรกันพูดกันตรงๆทำงานทำการ นะคะไม่ใช่มาหลอกล่อใช้ social หลอกขายของหลอกลวง FC ให้คนนู้นคนนี้ทะเลาะกันแล้วไปหลอกลวงเขายิ่งเขาอยู่เมืองนอกเมืองนาไปหลอกเขานี่นรกกินหัว I promise จะจัดการเองนะคะ FC ทุกคนก็ดูพฤติกรรมกันต่อไปนะใครที่ใส่ร้ายใส่ความคนไม่หยุดไม่หย่อนไล่รังแกคนนู้นคนนี้น่ะ ตอนนี้น่าชื่นอกตรมค่ะทำงานไม่ได้มานอนสบายเหมือนเลขาเด้อสิบอก เลขาก็อยู่เมาะๆแมะๆนั่งด่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้แต่สุดท้ายก็คือเขามีชนักติดหลังนะคะไม่ต้องห่วงต้องกลัว เนาะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ FC มาส่งหยังอีกล่ะ อิ่มแล้วก็นอนเล่นกันติล่ะ เดี๋ยวบ่ายโมงเขาก็เฮ็ดงานกันต่อค่ะ กินข้าวพอพักพอมีแรง เนาะ ซุมใช้แรงงานเขาก็เก่งอีหลี แต่นิสัยดีเดะค่ะ เขาบ่ได้นั่น เขาก็เฮ็ดงานของเขาไป เขาได้บ่มาจ๋อกแจ๋กจ๋อกแจ๋กคือไอ้โซเชียลบางคนเดะ หลอกลวง FC อันนั้นก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ แซ่บคือบ่ไว้กินเอง เจ้าของยังบ่กิน ขายบ่ได้ เจ๊ง ลงทุนเฮ็ดอย่างใหญ่โต เอาหน้าเอาตา ตั๋วเงินผู้ใหญ่ใจดีมาซื่อๆ ผู้ใหญ่ใจดี อั่น หัวดำหัวแดงไปไสเบิดล่ะน่ะ ตั๋วเอาเงินเขา เออ เพราะนั้นก็ตั๋วจัดโปรจัดนู่นจัดนี่ คือบ่บอกจัดโปร อั่น ประกันเจ้าของ โปรเจ้าของสิไปเที่ยวฮ่องกง บอกเขาความจริงไปโลด อย่าสิไปหาตั๋วเขา เนาะ <laughs> อันนี้บ่มีหยังเด้อค่ะ เว้านิทานค่ะ <laughs> อย่าสิเดือดเด้อ อีสันก็เป็นคนม่วนเนาะ ไผก็ชมว่าฉันน่ารัก เห็นบ่น่ะ โอ๊ย น่ารักเนาะ แล้วแม่นเลาอารมณ์ดีเนาะแม่ใหญ่นี่ น่ารักก็ เออ บ่ได้ว่าเดะล่ะ สิมักก็มักโลด เนาะ <laughs> โอเคเด้อค่ะ FC กวักอีกแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวมาใหม่เด้อค่ะ พักก่อน เบิ่งก่อน หลังบ่ายพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ รักนะทุกคน บ๊ายบาย